เป็นการเตือนสติ ก่อนที่จะขบฉัน ด้วยการพิจารณาอาหาร ให้เห็นความเป็นจริง ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะเป็นการ ขาดสติ กินแบบเล่นๆ มันจึงมีการกินที่ ไม่สุภาพ กินไป เลอะเทอะกระเด็นกระดอน กินด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพลินในรสชาติ กินโดยไม่มีความระมัดระวังแปลว่าขาดสติ และอย่าเถียงนะ อย่าเถียงพระพุทธเจ้า ต้องตรวจดูตัวเองฮะเคยไหม ที่จะฉันโดยการ ปล่อยอารมณ์ ใจลอย คิดถึงเรื่องอื่นๆกินแบบลวกๆ ใจคอไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวหรอก กระดีกระดาไปตามรสชาติไปตามอาการของอาหาร แต่กินดีก็แอบปี ปลื้มปิติ ดีใจ กินไวเกินก็ไม่รู้ รีบกลืนรีบกิน มีความโลภอยู่ในขณะกินด้วย กลัวจะกินได้น้อย ยิ่งกินหลายคนด้วย เหมือนจะต้องแย่งกันกิน จะกินได้น้อย เลยต้องรีบเคี้ยวรีบกลืนไวๆเราจะได้กินมากกว่าคนอื่น ตัวอย่างเหล่านี้ล้วนแต่ที่เรียกว่า นิสัยไม่ดีทั้งนั้น มันปลูกฝังไว้ตั้งแต่เรื่องตรงนี้แหละเรื่องที่จะกินนี่แหละ ไปก่อวอดก่อตัวไว้ ตั้งแต่เล็กๆเด็กๆ ตอนเล็กตอนเด็กพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อาจจะ ตำหนิติเตือนตักเตือน ไม่ให้ทำ ก็จะยังเถียงไม่เป็น ก็ยังพอว่าได้หน่อย แต่พอโตไปแล้วนี่เป็นผู้ใหญ่นี่ไม่มีใครไปติตำหนิติเตียนแล้ว เขาถือว่าหากินได้เองแล้วไปว่ามันเดี๋ยวมันจะโกรธ ไปสอนมันโอ้เขาจะว่าเขารู้มากกว่าเราเขาโตกว่าเรา <laughs> เขาเก่งกว่าเรา จะไม่มีใครเตือนไง ไม่มีใครเตือนมันก็จะติดนิสัยนั้นไป ผิดก็ไม่รู้เพราะไม่มีใครเตือนนะ ไม่มีใครบอกว่าจะต้องทำยังไงไอ้ที่ทำอยู่นั้นมันดีแล้วเหรอ ก็คอยรอฟังอยู่เหมือนกัน ถ้ามันผิดต้องมีคนว่า นี่แต่ไม่มีใครว่าเราเลย เขาไม่ว่าเขาไม่กล้าว่า เขากลัวแกจะโต้จะเถียง กลัวฝีปากแก กลัวอารมณ์แก เขาเลยช่างมันเถอะ <laughs> พอช่างมันเถอะมันก็เลยนั่นแหละ ไม่เป็นที่รักของมนุษย์ด้วยกิริยาอาการกิน คนนี้กินตะกะมุมมาม ไม่อยากจะกินด้วยไม่อยากจะกินใกล้ไม่อยากจะให้มากิน <laughs> จะเชิญไปในงานต่างๆก็ อายเขาว่า กินไม่สุภาพ ไม่เป็นที่รักของมนุษย์ด้วยตัวอย่างแบบนี้ จริงๆคนก็คงไม่มีใครชอบอะ เขานั่งกินกันเงียบกริบแล้วลองมีคนสักคนหนึ่งไปทำตามอำเภอใจเคี้ยวดังจับจับซดโพดพาดขึ้นมาเข้าในวงนั้นน่ะ ในโต๊ะนั้นน่ะ ผู้ดีก็มักจะไม่ว่าใครซะด้วยดิก็เงียบ โอ้ไอ้นั่นมันไม่เคยได้รับการอบรมสั่งสอนมันก็คงจะตะกะตะกามไปใหญ่ แต่นี้เขาก็จะจำไว้ละเนี่ยไม่เป็นที่รักของมนุษย์นะจะจำไปแล้วถ้าไปงานแล้วไปเจอไอ้หมอนี่นะ อย่านั่งโต๊ะเดียวกับมันเนอะ อย่าให้ร่วมโต๊ะเนอะ ไม่เป็นสุขหรอก เนี่ยไม่เป็นที่รักของมนุษย์หมายถึงอย่างนี้ ไม่ต้องมองไกล ฝึกหรือว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยคือจากเรื่องเหล่านี้แหละ ดูเรื่องกินเป็นยังไง เรื่องอยู่เป็นอย่างไร กุฏิสกปรกไหม จีวรสกปรกไหม รองเท้าสกปรกไหม เนี่ย ดูเรื่องนี้แหละ ถ้าว่าจะเป็นที่รักของมนุษย์ แล้วจึงจะเป็นที่รักของเทวดาเช่นเดียวกันเทวดากับมนุษย์นี่ มีความใกล้ชิดกัน รู้ถึงสิ่งที่ดีและชั่วของกันและกัน พอเทวดาไม่รักกันเป็นไงเอ้าไม่รักคนแล้วเป็นไงคนไม่รักกันเป็นไงก็อยู่ห่างอยู่ไกล ไม่สูงสิงด้วย เทวดาก็เหมือนกัน เขาก็ไปอยู่ห่างไกลไม่สูงสิงกับมนุษย์ที่ไม่สุภาพ หนี เมื่อหนีก็โอ้ยจะอ้อนวอนจะบวงสรวงจะบอกกล่าวอะไรจะขออะไรจากเทวดา ขอไปเถอะ เขาไม่ได้อยู่ใกล้แกไง แกนิสัยไม่ดีแกไม่สุภาพ เขาเลยไม่ได้ยินหรอกเขาไม่สนใจว่าแกจะมาขออะไรแต่เขารู้ละ มนุษย์ชนิดนี้ ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องสงเคราะห์ เพราะประพฤติกายวาจาใจ ไม่สุภาพ จึงไม่เป็นที่รักของเทวดา เนี่ย มันมีเหตุผลซึ่งกันและกันไม่ใช่เรื่องงมงาย ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ แต่มันเป็นเรื่องจริง ที่ว่าเนี่ยเราอยู่ใกล้กันกับพวกหนึ่ง พวกกายทิพย์ พวกนี้เป็นพวกจาตุมหาราชิกานังเทวดาชั้นที่หนึ่ง เหตุที่อยู่ชั้นที่หนึ่งก็เลยใกล้กับมนุษย์ไงสูงกับมนุษย์ไปชั้นเดียว ชั้นเดียว ถ้าอยู่สูงไปสองชั้นแค่ไกลมนุษย์ออกไปหน่อย ชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกก็ไกลออกไปเรื่อยๆการที่ชั้นสูงๆจะมาสูงสิงกับมนุษย์ที่อยู่ต่ำเนี่ย จะมีน้อยลง แต่ที่มีอยู่ส่วนมากเลย อยู่ใกล้ชิดกันรู้เห็นการเป็นอยู่รู้ใสนี้รู้ถึงนิสัยจิตใจกันและกันคือชั้นจาตุมหาราชิกานัง อันมียักษ์ ที่เรียกว่ามนุษย์เรียกว่ายักษ์ ก็คือเทวดาพวกหนึ่ง มีพระราชาของเขาเหมือนกัน ชื่อว่าเวสสวรรณ ไม่ใช่เวสสุวรรณนะไม่ใช่สุวรรณสุวรรณแปลว่าทอง บาลีมานั้นคือเวสสวรรณ ไทยเรียกพวก ยักษ์ ยักษ์ผู้ชายเรียกยักษ์สา ยักษ์ผู้หญิงเรียกยักษ์สี ยักษ์สายักษ์สีเหล่านี้ ที่มีอานุภาพมากเป็นเทวดา มีร่างกายสวยสดงดงาม แต่ถ้าจะปรากฏในสายตาของมนุษย์เพื่อให้มนุษย์ยำเกรงต่อบาปจะมาในลักษณะมีเขี้ยวงงง แต่บ่งบอกให้รู้ว่าฉันมีอันดับเป็นเทวดาก็จะตรงเห็นตรงเครื่องทรงนั่นแหละ ว่ามีการใส่ฉลอง องค์ ทรงเครื่อง มีเพชรมีพลอยระยิบระยับ นั่นแสดงว่าเป็นยักษ์ชั้นสูง ชั้นจาตุม ชั้นจาตุม จาตุมหาราชิกาจริงๆจาตุ จตุแปลว่าสี่ มีเทวดาอยู่สี่พวก ที่อยู่ในชั้นนี้เลยเรียกชั้นที่ว่าเทวดาสี่หมู่สี่พวกเนี่ยจตุ มหา แต่คนเอามอม้ามาอ่านควบกันกับตอเต่าสระอุมันก็เลยเป็นการจาตุมจาตุมนะแต่จริงๆก็จะอ่านผิดอยู่หรอก เป็นพวกจตุ มหาราช ราชิกานัง รู้มันจริง มันจะได้ไม่ว่าเพ้อเจ้อ จะได้ไม่ว่างมงาย ความเป็นอยู่ของจักรวาลเป็นอย่างนี้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ โดยลักษณะพวกนั้นมีความเป็นอยู่คือกายทิพย์ พวกมีตาทิพย์ก็จะเห็นกัน พวกตาทึบก็จะไม่เห็น จะเห็นแต่ของที่ทึบๆด้วยกัน คนก็จะเห็นคนกัน <laughs> ละเอียดกว่ากายของคนนี่ไม่เห็นละ อันนี้ก็จะมี เวสสวรรณ ดูแลรักษาโลกใบนี้ เขาจัดหมู่จัด พวกกันว่าพวกนี้ให้ไปอยู่ทางทิศเหนือ ส่วนทิศใต้ เป็นพวกกุมพัน คล้ายๆยักษ์ พวกที่มีอันทะโตเท่าหม้อ อันทะ ลูกอันทะนี่แหละ ไข่นี่แหละ ใหญ่ เดินคับขามันเลยเดินขาโก่ง กุมพันแปลว่าหม้อ อะไรเหรอหม้อ อันทะมัน ใหญ่เหมือนหม้อก็จะมีร่างกายขึงขัง แต่เครื่องทรงทั้งหลาย จะไม่ได้งดงามเหมือนทางเวสสวรรณว่างั้นนะ แต่จริงๆแล้วด้วยความเป็นทิพย์ ในหมู่ในพวกของพวกเขาเขาเป็นเทวดา เป็นเทวดาชั้นที่หนึ่งพวกมีอานุภาพเป็นเทวดา จริงๆเขาก็งดงาม มีลักษณะเหมือนพระอินทร์ทั่วๆไปไง บริวารของเขาเหล่านี้ล้วนแต่ชื่ออินทร์ อย่างของเราเรียกว่าคนไงประชาชนเนี่ย แต่เขาไม่เรียกของเขาว่าประชาชนคนทั่วๆไปนะ เขาเรียกพระอินทร์ มีพระอินทร์เป็นบริวาร เหมือนกับถ้าบนโลกเราก็คือพระราชาพระราชามีประชาชน เป็นบริวาร ของเขาก็มีพระอินทร์เป็นบริวาร ยักษ์หัวหน้ายักษ์พระราชาแห่งยักษ์คือเวสสวรรณเวสสวรรณมีพระอินทร์เป็นบริวาร บริวารของเทวดาเหล่านี้ล้วนแต่เรียกว่าอินทร์ ไม่มีคำว่าพระเลยนะ อิน องค์อิน นี่หลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าองค์อินหมายถึงท้าวสักกะอีก ไม่ใช่ละ ถ้าจะว่าจริงๆเนี่ยอินคือนั่นแหละ ประชาชนของเทวดาทั่วไปเรียกพระอินทร์ เรียกอิน ไทยมาเติมพระอินทร์ อินทระเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าอินทระทั่วๆไป ในเมืองมนุษย์คนเอามาตั้งชื่อ นายอิน ทิศตะวันออกเป็นพวกทัตตรส เป็นพวกคนทัน เทวดาที่ ดีดสีตีเป่า มีศิลปะ ในการแสดงต่างๆทั้งหลาย ดารา ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์นี่จะมาเป็นพวกดารา เขาก็เลยเรียกว่าพวกนี้มาจากดาว ก็คือมาจากสวรรค์ลงมาเกิด เลยมีองคาพยพงดงาม นิสัยงาม จิตใจงาม รูปงามถ้าอย่างนี้แล้วก็ เป็นพวกดารา แต่ถ้าว่ากายงาม แต่นิสัยจิตใจไม่ได้งามอันนี้ก็ไม่ใช่ดารา อาจจะมาจากที่อื่นนะ อาจจะคนมาสู่คน มีความสวยก็จริงแต่สวยอย่างเดียวคือรูปสวย แต่ถ้าดาราแล้วก็ จิตสวยด้วย กิริยาอาการทั้งหลายสวยด้วย ถึงจะดารา มาเกิดเทพ ธิดาเทพบุตรมาเกิด แต่ถ้าดารากายสวยกายงามแต่ลามกอย่างนี้ไม่ใช่ดารามันมีแยกโอ้แยกละเอียด มีเหตุมีผลแยกตามเหตุผลจริงๆนะ ส่วนใหญ่พวกนี้จะมาจากทัตรสทิศทัตรสนี้ เขาให้อยู่ทางทิศตะวันออก ของโลกมนุษย์เนี่ย เหมือนว่าแบ่งโซนกันนะสี่ภาค แบ่งโลกใบนี้เป็นสี่ภาค แต่ละภาคมีเทวดาสี่หมู่นี้อาศัย แต่จริงๆเขาไปได้ทั่วนะ ไปได้ทั่วทั้งหมดแหละเป็นแต่ว่าภูมิลำเนาว่างั้นเถอะ ภูมิลำเนาของ ทิศตะวันออกนี่เป็นพวกคนทัน ทิศเหนือเป็นพวก เวสสวรรณพวกยักษ์ ทิศใต้เป็นพวก กุมพันทิศตะวันตกเป็นพวกนาค พวกนาคะ พวกวิรูปักษ์ เขาก็เรียกวิรูปักษ์ มีท้าววิรูปักษ์นะเป็นหัวหน้า บรรดาบริวารต่างๆทั้งหลาย นาคทั้งหลายจริงๆก็ล้วนแต่ชื่ออินอีกนั่นแหละ แต่นี่เมืองไทยมนุษย์เราเรียก นาค ถ้าว่าพญานาคนั่นคือต้องเป็นราชาของนาคนะพญานะแปลว่า กษัตริย์นี่แหละ หัวหน้า แต่นี่เป็นนาคทั่วๆไป ก็คือบริวาร บริวาร ที่มีอานุภาพมากพวกนี้เป็นเทวดา พวกที่จะเป็นนาคที่เป็นเทวดาก็มีอานุภาพมากก็เป็นพวกวิรูปักษ์ ที่ต่ำลงมาก็มี กินกบกินเขียดเป็นอาหาร อาศัยอยู่ตามข้างทางทั่วๆไปเอลาปะทะ พวกกินมดแดงเป็นอาหารเนี่ยงูเขียว เนี่ยอานุภาพน้อย ยังไม่ใช่เทวดา เป็นนาคอยู่ในชั้นเดรัจฉาน เป็นนาคในชั้นเดรัจฉาน ยังไม่ใช่เทวดา อย่างพวกที่ ปลอมแปลงเป็นมนุษย์ได้เป็นคนได้พวกนี้มีอานุภาพมาก จะอีกพวกหนึ่ง พวกที่ปลอมแปลงไม่ได้ก็มี แปลงกายแปลงร่างไม่ได้ก็มีเหมือนคนเราเห็นไหม ถ้าจะงงจะสงสัยก็นึกถึงคนเรานี่แหละ นึกถึงสมัยพุทธกาลชัดดี อรหันต์หลายรูปหายตัวได้ แปลงกายได้ ทั้งที่กายเนื้อกายหยาบนี่แหละกินข้าวนี่แหละ กินจำปาตีแป้งปิ้งกินกะลำใจนี่แหละ แต่หายตัวได้ฮะพระโมคคัลลา พระสารีบุตรพระอนุรุทธะพระกิมพิละพระภัคคุ พระกัสสปะเหล่านี้ อรหันตสาวก ในสมัยพุทธกาล ล้วนแต่แปลงกายได้ ได้รับ ชนะพิญญาอภิญญาหก ทั้งที่เดินดินโดนไฟก็พอง เหงื่อแตกเหงื่อแตนเหม็นเหงื่อเหม็นสาบเหมือนกันต้องอาบน้ำ แต่คุณสมบัติพิเศษ ของมนุษย์เหล่านี้ ที่มีกายหยาบแต่มีอานุภาพหายตัวได้แปลงตัวได้เดินบนผิวน้ำเหมือนเดินบนดินได้มุดลงไปในดินเหมือนกระดำในน้ำได้ เดินบนอากาศ เหมือนกับเดินบนแผ่นดินได้เนี่ย มีอานุภาพ เป็นมนุษย์ที่มีอานุภาพ แต่หิวลงมาเหาะเสร็จอะไรเสร็จก็ลงมากินข้าวนี่นะหิวว่ะ <laughs> ก็หายว่ะ ไปเดินเหยียบหนามอู้หนามตำว่ะ ต้องบ่งออกแทงออกเหมือนกันเนี่ย ถ้าจะงงจะสงสัยก็นึกถึงมนุษย์ชนิดนี้มนุษย์ที่มีฤทธิ์มีอานุภาพทั้งที่กายหยาบกายเน่ากายเหม็นนี่แหละต้องเผาทิ้งนี่แหละแต่มีคุณสมบัติพิเศษอีกหลายๆอย่าง ทายจิตรู้ใจคนอื่นอะไรเงี้ยนะ แล้วแต่นั่นแหละที่เรียกว่าความรู้ที่ยิ่งขึ้นเขาเรียกอภิญญานะ แม้กระทั่งคนที่มีกายหยาบยังมีได้เพราะฉะนั้นเทวดากายทิพย์ก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน มีชั้นเหมือนกันพวกที่มีชั้นสูงๆก็ทำได้ แต่พวกเกรดต่ำลงมาก็ทำไม่ได้ มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน มนุษย์ที่เพ้อเจ้อขาดสติไม่ได้เคยเจริญสติไม่ได้เคยเจริญสมาธิ ก็จะไม่มีอานุภาพ กินอยู่แบบต่ำๆเป็นเหมือนปีศาจคุกฝุ่นว่างั้นนะ ทั่วๆไป ไม่ได้คิดอะไรมากมาย มีก็กินง่วงก็นอนแค่นั้นแหละ อันนี้นะ ถ้าเราได้รู้จักเหล่านี้เรียกว่ารู้จักภพภูมิที่ชัดเจน เราจะได้อยู่โดยไม่ดั้นเดา หายสงสัยหมดสงสัย ในจักรวาลในภพในภูมิที่เป็นอยู่ ไม่ใช่รู้จักแต่ตัวเราตัวกูเท่านั้น ไม่ได้รู้แต่ตัวเองว่าฉันอิ่มหรือยังฉันง่วงหรือยัง ฉันจะไปลื่นเริงสนุกสนานตรงไหนดีแค่นี้แหละพอแล้ว มีตังก็ไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนรองเท้า แค่นี้พอรู้จักแค่นี้ น้อยไป ไม่พอหรอก ตลอดชีวิตโอ้โหเวลาที่เหลือเอาไปไหนอ่ะ ปล่อยให้เปล่าประโยชน์ไปเสียไม่ได้เอามาฝึก สติ เมื่อไม่ฝึกสติมันก็ไม่เกิดปัญญา ไม่ได้ฟังความจริงจากใครๆเพราะมันฟังแต่เพลง เพลงก็มีแต่ออดอ้อนนั่นแหละเพลงหนุ่มเพลงสาวก็มีแต่ออดอ้อนกันและกัน <laughs> นะ มันจีบกันเขาว่างั้น มันเกี่ยวกัน มันก็มีแค่นั้นเหรอ มันมีความจริงอยู่บ้างไหม ธรรมะแปลว่าความจริง ความจริงนั้นมันควรจะไปหมกมุ่นกับเรื่องอะไร ชีวิตมีเท่ากันอ่ะหนึ่งชาติเท่ากันแต่ในชาตินี้เราควรจะหมกมุ่นกับเรื่องอะไรดี จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องสืบพันธุ์เท่านั้นหรือ เนี่ยนะ ถ้ากินกินอย่างไรถึงจะถูกต้อง นอนอย่างไรถึงจะถูกต้อง <laughs> อันเนี้ย เขาเรียกว่าจะคิดลึกต่อเมื่อมันมีสติ ต่อเมื่อปลีกวิเวกเข้าไปแล้ว มันจะนึกถึงสิ่งที่เป็นความจริงเหล่านี้ขึ้นมามันจะผุดขึ้น เดินจงกรมถึงบอกนะเพ่งกสิณ ไปทำให้สติอยู่กับกายเราเนี่ยมากๆนานๆเนี่ยในพรรษาเนี่ย3 เดือนเนี่ย ให้การบ้านกันไปแล้ว ให้มีสติอยู่กับกายเดินจงกรมนั่งสมาธิ ฝึกกสิณฝึกเพ่ง เพ่งพิจฝึกพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ชัดเจน ถ้าจะมองก็มองกันให้ทะลุปูโป่งเลย <laughs> มองกันให้แจ่มแจ้งเลยสิ่งที่กำลังมองอยู่นี้มันคืออะไร มันเป็นอย่างไร มันเป็นอนิจจังไหมมันเที่ยงไหม มันทุกข์ไหม มันใช่ตัวตนอะไรของเราไหม3 เดือนก็เรียนไม่หมดหรอก โจทย์แค่เพียงสั้นๆนะ เพื่อให้เอาไปทำไง เน้นที่ทำนะ ในพรรษาเนี่ยเน้นที่ทำ จะไม่ค่อยเน้นที่เทศนะ ฟังเทศไว้นานนะ อีก3 เดือนนี้จะเอาไปทำอย่างเดียวนะดูดิเป็นยังไงจดจ่ออยู่ตรงทำนั่นนะ ให้มันจริงจังขึ้นมา สติ นะอ่ะเอาละนิมนต์เชิญตามอัธยาศัย